ก็เลยทุ่มเทหมดใจทุกที และสุดท้ายที่ว่ารักไม่ทันไรก็เป็นเหมือนเก่า หลอกลวงกันทั้งนั้น ทุกคน ซึ่งวันนี้ความเป็นจริงที่โหดร้ายโลกมันไม่เคยมีรักแท้ คำว่ารักคนที่เคยพร่ำบอกไว้ไม่ทันไรก็เป็นเหมือนเก่า หลอกลวงกันทั้งนั้นจะรักทำไม ให้มันทำลายใจเราเองหลอกลวงกันทั้งนั้น ให้ฉันตายใจ ฉันพอแล้วพอทีไม่มีที่จริงใจ เพราะรักเธอ เพราะไว้ใจเธอมากไป วันนี้ยิ่งเจ็บช้ำฉันยิ่งรักเธอ ฉันยิ่งช้ำใจทรมาน มันทรมานเจียนตาย นับจากนี้เตือนตัวเองว่าพอแล้วรักที่มีแต่ทุ่มเทใจ นับจากนี้เตือนตัวเองให้จำไว้ไม่ไว้ใจใครไม่ได้ หลอกลวงกันทั้งนั้น จะรักทำไม ให้มันทำลายใจเราเองหลอกลวงกันทั้งนั้น ให้ฉันตายใจ ฉันพอแล้วพอทีไม่มีที่จริงใจ รอรักเธอ รอไว้ใจเธอมากไป วันนี้ยิ่งเจ็บช้ำฉันยิ่งรักเธอ ยิ่งช้ำใจทรมาน มันทรมานเจียนตาย โอ้ โอ้ พอแล้วจะไม่ไว้ใจ รอแล้ว จะไม่รักใคร เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเอ้ย เพราะรักเธอเพราะไว้ใจ รักเธอ ฉันยิ่งเสียใจ
เอา
เอา มันจะแหกปากทำไมล่ะปะโถ
ครับผม
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
มึงเป็นใครเนี่ย
จะเอา ก็ประกาศไปเมื่อกี้ไม่ฟังไงแล้ว
ใช่ครับ
ใคร
ประกาศไปแล้ว
ครับผม
ไหมมึงเป็นใครเนี่ย
พี่บอกมาหน่อยเดี๋ยวบอกบอกใบ้มาหน่อยบอกใบ้มาหน่อย
อะไร อย่างนี้นะครับ
อ๋อย่อง
อย่าเออ มึงจะบ้าเหรอคนบ้าอะไรชื่อย่อง
ใครอะ
เอาใบใบชัดๆพี่อีกทีอีกทีเดี๋ยว
อีกอีกทีนะพี่นะ ครับผม
ย่าง
ย่างย่างเฮีย
จะย่างไปไหนแล้วคนบ้าอะไรชื่อย่างบ้าเหรอ
เอาไม่รู้เห็นแบบย่างแถวบ้านผมเขาเรียกย่างย่าง
แม่ไม่เอาพี่ใบอย่างอื่นใบอย่างอื่น
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใบ้บางอื่น
ใครวะเนี่ย
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะนับเป็นตัวเลขนะครับ
นับเป็นตัวเลขเหรอ
เออ
พอผมนับเป็นตัวเลขเดี๋ยวพี่จะต้องรู้เลย
นับต่อเลยนับต่อ
ครับผม
ชื่อนี่เกี่ยวกับตัวเลขเหรอ
ใช่ครับพี่
อ่ะ
อะไรเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็อะไรครับพี่
ฮะ
แปดแล้วก็อะไรครับ
แปดเปื้อน
แปะเออ
เป็นภาษาไทยโบราณเลยแปดเปื้อน
คนบ้าเลยชื่อแปดเปื้อนมันก็บ้าเหรอ
เออผมถามพี่ตรงๆเถอะ
ทำไมอ่ะ
พี่จับฉลากผ่านมหกมาได้ไหมครับเนี่ย
เอาไก่แรกออกมา
เฮ้ยไม่เอาพี่ใบอย่างอื่นใบอย่างอื่น
เอาอย่างไรล่ะครับ
เออ
พักอะไรพักอะไรสีส้มๆเป็นสามเหลี่ยม
เอออันนี้ได้แน่นอน
ตัวท้ายตัวท้ายคำว่าไกลครับพี่
เออพักที่เรากากันแล้วเราไม่ได้ไอ้พักเนี้ย
จะ
ไปจะโอ้ย
เออเนี่ย
พักสีส้มๆกะอะไรไกลอะไรนะไกล
สีส้มๆพี่
ไกลๆอ่ะ
อ่า
ไกล
พักพักอะไรไกลๆเออ
ครับ
พักอะไรไกลๆ
ใช่
เออ
พักที่ไกลๆใช่ไหม
เออ
ครับ
พักเชียงใหม่
พักเชีย
ไป
โอ้ยไปหลายชั่วโมงเลย ไปเสร็จ
เออผมถามพี่ตรงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่จะไปหาพ่อพี่เหรอฮะ
เนี่ยเขาขึ้นแล้วเนี่ยมึงหันไปดูแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่
ไหน
เนี่ย
อันนี้เก้า
ใช่ครับ
ก็เออไง
อันนี้เก้า
ก็เก้าไง
ไอ้นี่ไม่ใช่เก้า
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ไอ้นี่แก่
แกะ
<laughs>
อ่ะ
แก่พ่องเหรอ
เป็นก้าวเหรอ
ก้าวครับพี่
พูดแบบเขาได้เปล่าตอนสัมภาษณ์อ่ะ
ได้
ไหนไหนลองพูดแบบก้าวดิ
ก็เข้าใจครับว่ามันไอเนี้ยครับเพราะว่าเราก็เท่ซะด้วย
โอ้โหเท่
วันนี้ก็ลำบากเลยว้าวุ่น
โอ้โห
ก็มีสาวๆมากรีดการนะ เธอจะเผลอใจหรือเปล่า
สาวๆมากรีดการ์ด
ครับผมเพราะว่าผมก็ไม่สนใจอยู่แล้ว
แล้วเห็นสาวๆสวยๆแล้วเป็นไงอ่ะ
เงียนธรรมดา
อ่า
เฮียก้าวเงียนซะแล้ว
เหงาสิเหงาสิ
เอาเหงาครับ
ก็เรามันเท่ด้วยอ่ะ
ก็เรามันเท่ซะด้วย
ไม่เอาพูดอย่างอื่นพูดอย่างอื่นเออแบบเราพูด
ครับผม
เอาแบบพูดสไตล์เรา
เออสไตล์เราที่ใจใจเราอยากพูดอ่ะเออ
อ่า จากใจเราอ่า
เออ
ก็เข้าใจครับว่าทำงานทุกวันนี้ก็เห็นสาวๆ
อ่า
ใส่สั้นๆเพราะว่า
มาเยอะอะนะ
พอ
บางคนก็ผอมบางคนก็อวบ
ใช่ครับพอเราเห็นอวบๆเราก็เงียนซะด้วย
แล้วเราเป็นไงอ่ะ อ่า
อ้าวแล้วเวลาก้าวเงียบแล้วก้าวทำไง
ก็ ทำใจลำบาก
เออ
ก็วาวุ่น
ใช่
อยากจะฟักกระเจียวออกมา
เออ
อ่า ฟักโทรศัพท์ออกมาสิ
ฟักโทรศัพท์ออกมา
เออ
เหรอ
ครับผม
กูว่าไม่ใช่ก้าวแล้วล่ะมึงอ่ะ
อะไร
มึงอ่ะออกแนวแบบเกลื่อนอ่ะ เออกากเกลื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่มีครับพี่
เอาเหรอ
ครับผมหลังไม่มี
ครับผม
ไม่มีใช่ไหม
ครับผม
มึงแต่งตัวไม่เหมือนก้าวอ่ะ
ทำไม
มึงเหมือนคนแบบเมาอยู่แถวบ้านกูนอนอยู่ข้างทางอ่ะ เออ
ไม่ไม่เหมือนสร้อยสร้อยยังเหมือน
เหรอ
เสื้อก็เหมือน
เนี่ยเห็นสวยๆแล้วก็ว้าวุ่นอ่ะ
ใช่
เออ
บางทีเราก็ อยากบอกตรงๆอ่ะ
ว่า
เราก็เราเงียนนะ
เออ
เออ
เราก็เหงา
เราก็เหงา
เออไม่มีแต่คนโสดทั้งนั้นแหละพี่จีบได้หมดแหละที่เนี้ย
เออ
จริงหรือเปล่าครับ
ใช่
ใครว่าก้าวน่ารักตบมือหน่อยครับ
นี่ก้าวก็น่ารักอยู่แล้วไง
ครับผม
เราถามเราดิเราถามเราเออเราถาม
ครับผม ใครว่าออมน่ารักตบมือหน่อยครับ
เงียบกริบเลยเฮีย
โอ้โห ปอแปะ
ขออีกทีได้ไหมครับ ใครว่าออมน่ารักตบมือหน่อยครับ
โอ้เฮียเหมือนฝืนใจตบเลย
ใครว่าออมหน้าเฮี้ยส่งเสียงครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้หน้าเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้หน้าเหี้ย
ก็
ไอ้เหี้ย
ก็เข้า
ไอ้สัตว์
ก็อยากไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอาจริงแล้วก็อยากบอก
บอกว่าไง
ว่าเราก็
มีเหมือนมึงเหมือนมึงมึงหล่อมึงหล่ออ่ะ
ก็เหมือนเหมือนไง
เออเหมือนมึงหล่ออ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเหมือนเลย
เออน้องตอนนี้ฝากบอกมา
ว่าไง
จะไปไหนก็ไปไป ฝากไว้ด้วยเร็วๆนี้ช่อง Workpoint
ครับผม
นี่
กับรายการซุปเปอร์มัม
ติดตามด้วยวงเนรมิตนี้เออจะไปเขาเรียกว่าอะไรไปอัดรายการ
ครับผม
ซุปเปอร์มัม
พวกเราจะเดินทางไปอัดวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ
ยี่สิบหกติดตามกันด้วย
อ่า
แล้วก็จะ on air วันไหนเดี๋ยวเรามาแจ้งให้ทราบกันอีกทีหนึ่ง
ใช่
เต็มวงแน่นอนกับรายการซุปเปอร์มัม
ครับผม
ฝากฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ
ฝากไปติดตามเพจวงเนรมิตด้วย
ครับ
ครับผม
แล้วก็ไปติดตาม TikTok ด้วย
ใช่ครับผม
อ่า
อ่า TikTok โอ้โห
พิมพ์พิมพ์ว่าไงพิมพ์ว่าไง
เอ่อวงเนรมิตเจอเลย
อ่า
ใช่ครับ
อ่านะฮะเข้าเข้าไปเจอเลยเพียบเลย
เจอเลย ครับผม
นะไปติดตามพวกเราก็ทำให้มันก็ว้าวุ่นอ่ะ
วาวุ่นก็
อ่า
ครับ
ลำบากเลยทีนี้
อ่า
ครับ
นะครับเพราะว่า
ไปไปไหนก็ไปไปมึงอ่ะ
จะ
เออ ไอ้เหี้ยเริ่มรำคาญก้าวแล้วเช็คกันหน่อยดีกว่าวันนี้
คน